นี่นะคะคือทะเบียนรถหลวงปู่เดือนชัยนะคะ7384นี่นะคะ7384 7384นะคะ อันนี้คือรถทะเบียนหลวงปู่ดวงชัยนะคะ
รบกวนครับรบกวนครับ
หลวงปู่อยู่ในรถนะคะตอนนี้ อันนี้คือทะเบียนหลวงปู่นะคะมอนำมาฝากนะคะ ฝากท่านผู้ชมนะคะ ชัดๆเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือรถทะเบียนของหลวงปู่เดือนชัยนะคะมอนำมาฝากนะคะ ฝากติดตามช่องของสาวย้อคอหวยด้วยนะคะ เดี๋ยวมอจะตามพาไปสอง
ขอทางขอทางขอทาง หลวงปู่จะไปที่โบสถ์นะครับไปรอที่โบสถ์เลยนะครับเดี๋ยวจะไปหาเจ้าอาวาสขอทางก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ครับผม ที่โบสถ์นะครับไปที่โบสถ์ ตามไปที่โบสถ์
รถคันนี้คือรถที่หลวงปู่เดือนชัยนั่งมานะคะ มอจะเก็บมาฝากท่านผู้ชมนะคะ คือรถคันนี้ เดี๋ยวมอจะให้ดูจ่าๆนะคะ นี่นะคะรถคันนี้ โตโยต้าคันนี้นะคะ นี่คือทะเบียนของหลวงปู่ รถที่หลวงปู่เดือนชัยนั่งมานะคะเนี่ย7384นะคะ7384ใครที่ยังไม่มีเลขในใจเก็บไปพิจารณาได้นะคะ สาธุสาธุสาธุหลวงปู่
ถ่ายได้ไม่ต้องห่วงรับรอง
ตอนนี้หลวงปู่กำลังจะเดินไปทำพิธีนะคะ ตอนนี้หลวงปู่เดินเข้าไป
โอ้ย
ถ่ายแม้กระทั่งเข้าห้องน้ำ ตอนนี้คนเยอะมากเลยนะคะตอนนี้ นี่คือทะเบียนรถนะคะ
วันนี้เด้อวันนี้เด้อมาหน่อย
จะมืออั้นแล้วจะมืออั้นแล้ว
ฮานอยซื้อฮานอยได้นะคะเย็นนี้ นี่นะคะ ตอนนี้หลวงปู่เข้าห้องน้ำอยู่
ขอทางขอทางขอทาง หลวงปู่จะไปที่โบสถ์นะครับไปรอที่โบสถ์เลยนะครับเดี๋ยวจะไปหาเจ้าอาวาสขอทางก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ครับผม ที่โบสถ์นะไปที่โบสถ์ ตามไปที่โบสถ์
อันนี้คือทะเบียนรถของหลวงปู่นะคะ หลวงปู่เดือนชัยเดี๋ยวมอนเก็บภาพไปฝากนะคะ คนเยอะมาก นี่นะคะทะเบียนรถ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
นี่นะคะทะเบียนรถของหลวงปู่เดือนชัยนะคะ